มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้ร่วมมือกับ ออริจิน ประเทศสิงคโปร์นะคะ ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยนะคะ นวัตกรรมและทรัพย์สินทางปัญญาในเชิงพาณิชย์ค่ะ ที่ห้องประชุมสารนิเทศ อาคารบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา รองศาสตราจารย์ ดร.อนันต์ทองระอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พร้อมด้วยมิสเตอร์แทนวา คาเรน นะคะ ผู้อำนวยการบริษัท ออริจิน เวนเจอร์ จำกัดนะคะ ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยนวัตกรรมและทรัพย์สินทางปัญญาในเชิงพาณิชย์ โดยมีมิสเตอร์ลัส แอนเดอร์สันค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเทคโนธานี ฝ่ายสำนักงานจัดการทรัพย์สินทางปัญญามทส.พร้อมด้วยร่วมลงนามเป็นสักขีพยานในครั้งนี้นะคะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โดยสำนักงานจัดการทรัพย์สินทางปัญญาเทคโนธานี ได้ร่วมกับบริษัท Origin Venture จำกัดประเทศสิงคโปร์นะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ร่วมสร้างกิจการค่ะ เพื่อเชื่อมช่องว่างระหว่างเทคโนโลยีกับการตลาดประสงค์ร่วมมือกันในการหาโอกาสสำหรับกิจกรรมด้านนวัตกรรมและความเป็นผู้ประกอบการสนับสนุนการใช้ประโยชน์เทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยได้ทดสอบใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์นะคะ ด้วยกรอบการร่วมทุนรวมไปถึงการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรในการฝึกงานและโครงการแลกเปลี่ยนต่างๆ โดยมีระยะเวลาความร่วมมือ 2 ปี ในโอกาสนี้ค่ะ ก็ได้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความพร้อมของเทคโนโลยี การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาและอิสระในการดำเนินการจากมุมมองของภาคเอกชน ณ Co-working Space นะคะ อาคารสุรพัฒน์ 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีด้วยค่ะ